ครับ น้ำมันลึก ขึ้นมา ตัวใหญ่ๆ ผ่านกองมาพอดีอ่ะ ตัว แข่งกันวะ <laughs> เก็บบรรยากาศนะครับ อ่า ทำเหยื่อ ใส่ทำเหยื่อนะถังมั้ง ปลาอะไรโอ้ เฮ้ย เด้งๆแล้วถ้าท่าไม่ดีก็ฟ้าเสาอะไรไว้ก่อนนะ โดดน้ำอายเขานะ จะโดดก็บอกด้วยจะได้ตั้งกล้อง เดี๋ยว <laughs> ปลาบินนะ สี่ตัว โอ้ ตัวสี่ตัวปลากาวหลุดไปแล้วล่ะ ยังไงมางี้ นั่นแหละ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  โอเคครับแจ๋วแจ๋วแจ๋ว เอาเลยได้แล้ว เดี๋ยวเวียงไปเวียงมาเดี๋ยวล่วงน้ำ <laughs> ยังไม่เปียเลยป่านนี้ เดี๋ยวไปเหยื่อ
เอ้าทำไมขาดหมดเลยอ่ะ
ฮะ
เบ็ดขาด
เบ็ดขาด เพิ่งจะหย่อนลงไปไม่ใช่
แค่หยอดตรงที่อยู่ทั้งหมด
เออ มัดเขามัดไม่ดีหรือเปล่าปลาปลาสากเล็กมันกัดแล้ว ผมปลาเหลือง โย ยังไง หิววะ หิวไหม ง่วงไหม ง่วง <laughs> เมื่อคืนนอนไม่นอนมัวแต่ไปตีตีหมึก ก็ปล่อยสี่หนึ่งสองสามสี่ สี่เส้น นะครับ ก่อนโอ้ตรงนี้เป็นน้ำกัน ไม่ดีครับ เป็นน้ำกันมันเจอน้ำกันในเสร็จ มีว่านั้นเนอะ อืม มันเทไปถ้าเราไป
ขึ้น
ชิบหายแล้วเสือ
อันนี้ไปไปนู่นนู่นไปลอยนู่นหน่อยเอาเอาเอาคันเบ็ดนี้เบี่ยงออกไปเลยครับ นี่มานี่แล้วปล่อยมัน
ข้างบนคันนั้นน่ะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ได้เดี๋ยวปลด
มันก็ยอมไม่เป็นไรหรอก เดี๋ยวถ้าเราไป ลื้อ โอเค ดันเข้ามาดันเข้ามาดันเข้ามาพอย้อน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  โอเคครับ อ่าขึ้นมาอ้อมอ้อมมานี่อันเดอร์อ้อมมานี่อ้อมอ้อมสายเขานี่ เออ
หนักว่ะ
อ้อมไปอ่าอ้อมไปอ้อมไปอ้อมไปเขียว เออ ใช่ละดี
สำเร็จแล้ววันนี้
ฟิวมัน อืมเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวเซฟี่ไปก่อนเออ
ตัวแล้ว ตัว
ไม่ไปยืนอยู่ฝั่งนู้นน่ะ ไปยืนอยู่มุม มุมนู้นนี่เออ
รู้ไปจับ
นี่ เรียบร้อยไข่แตก แหมลุ้นเป็น
ไม่เข้าแล้วครับ
ลุ้นไม่ <laughs> ลุ้นไปซีเป็นสลา ไม่เป็นไร อ้าวเอาขึ้นหน่อยครับแชร์ภาพหน่อย เออนี่ แชร์ภาพ
โอ้จาน
เจ้า
คีบให้หน่อย
ระวังระวัง
ข้างหลัง
ระวังมันสะบัดนะ
ครับ
ระวังมันสะบัด
ใช่ครับ มันสามทางด้วยเนี่ยมันดี
เออบอลบอปืนจ้า
ของไอ้ เบ็ดเล็กๆมันดีอย่างเงี้ยปักอยู่
ถ้ามันไม่กัดอ่ะ
สะบัด
โอ้มือสั่นเลยเหรอ
นี่เอาไอ้นี่ไม่ได้เหรอเอาไอ้ไอ้ไอ้เนี่ยเดี๋ยว
เขาไม่ยอมจับหางอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยว มันสะบัดกลัวเบ็ดอย่างเดียวเลย โอ้ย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 
สอดเข้าไปอีกสอดเข้าไปอีก
เดี๋ยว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 อย่าเพิ่ง
ทะลุปากเลย
ไอ้ไอ้นั่นก็ไม่มี เอาผมว่าปลดเบ็ดออกดีกว่ามั้ง
ฮะ
เนาะ
วางก่อนก็ได้ครับ
ฮะ
วางก่อน
เจ๊
เนาะ
ครีมครีม
มันเลื่อน
คีบอยู่กับไตนี่ไง
นี่ไงครีมนี่
เออเออ
ไงนี่ส่งนี่นะ
มา
มันจะ
อันนี้ฟันไม่คมเหมือน
ขอปลด
สะบัดครับ
อินทรี
มันสาก เนี่ยเบ็ดเล็กอ่ะใครบอกเอา
โอ้
ใครบอกว่าเบ็ดเล็ก
ใครบอกเป็นเล็กหัก
เอา เออเบ็ดเล็กหักใครบอกว่าเบ็ดเล็กเอาปลาไม่อยู่จับหางเลยครับจับหางโชว์เลย
ฮะ ยัง
เออ
อยู่ที่คน
เมือกมัน
โอ้โห
เป็นไม่เป็น
เอาละครับ เขาเป็นพระเอกแล้วงานนี้ตีไข่แตกโบ๊ะ <laughs> แจ๋วแจ๋วแจ๋ว อ่าหันข้างหันข้างหน่อยเห็นเห็นเออ อืมโอ้นั่งลง ไหล ปาก
ปลาสละ
แจ๋ว
เอามายืมบ้างดิพี่
ความสุขเล็กๆน้อยๆนะครับ เอ้ยปั๊บ ทำไมใหม่ ปั๊บ
ตัวเล็กแล้วมั้งผมเห็น
ไอ้แก้วลงนะ
นะนะเขาจับมัน
ระวังนะฟันมันคม
ความสุขระวังสะบัดนะโอ้
ไอ้เงี้ยงนี่ก็แหลมนะระวังนะ
แผนกปลาเก๋าเออแผนกปลาเก๋าก็ตกปลาเก๋า
ระวังมันดีดลงนะ กำแน่นๆเลยกำแน่น
อ่า กำไม่ดีกำไม่ดีปลาดิ้นยังไม่ต้องตกใจนะ
จับติด
โอเคโอเค เดี๋ยว
แข็งเลยใช่
<laughs> ความสุขเล็กๆน้อยๆเออ
นั่นไปยืมนี่นาเลย
โอ้เกิดใครชิงสะซ้ายให้เนี่ย
ถึงไม่ใช่อินทรีย์แต่ก็มีความสุขเนาะ
มันมีใครแหละ
อืมก็เหม็นเขียวอ่ะ
<laughs> ฮะ
เหม็น
เอาปลาสดมันก็แบบนี้ดิ เหม็นเขียวหรือว่า
โอ้ย
ตัวเองจับจับหำไม่ล้างมือเปล่า ฮะ <laughs> อ้าว เซียนปลาเล็กครับ <laughs>
แน่นอน
ลุงกันต่อครับลุงกันต่อนะครับเกี่ยวเยอะ อ่า พอได้สนุกสนานกันไป ไข่แตก
สามอยู่หรอกเห็นว่ากันนี้
ฮะ
ตะกร้าหนึ่งใส่ตัวใหญ่ตัวเดียว
<laughs>
สามตะกร้าจริงๆด้วย
ปลามันกินไม่กี่นะวันนี้นะ
เออ ไม่ไม่รอยรอยแรกยังพออยู่รอยสองมัน ยังไงมันเจอน้ำกันนั่นแหละ นี่เอาปลาใหญ่ออกมายัง
จับหางเลยเออ
เออ เห็ดตัวนี้เราจะเอาไปทอดให้แมวนะครับ <laughs>
เดี๋ยวแปลงร่างเป็นแมวก่อนเนาะ
หรือว่าจะเอาไปป่นตัวนี้
เออ ป่นอีกแล้ว พอได้ป่น
พอได้ป่น
นี่เจ้าของเขาเขาบอกพอได้ป่นมาทีไรก็พอได้ป่น ไปตักเอาเลย ยังใส่ตะกร้านั้นก็ได้
ตอนนี้มันโลเท่าไหร่ไต
ฮะ
ตลาดเนี่ย
โลไม่เท่าไหร่มั้งเก้าสิบหรือเท่าไหร่นี่เลย มันไม่ค่อยแพงเหมือนอินซีอินซีแพง เป็นไง โชคดีแล้วเราไม่โดนฝนอะ เนาะ
มัน
ทีมงานนะครับทีมงานช่างช่างเอกนะครับ
เหมือนเดิม
เสียดายกลางคืนเราไม่ได้ไม่เป็นไร เมื่อหน้าเอาใหม่ พอได้สนุก
กลางคืนแห้วมาสองสิบแล้ว
พอ พออะไรนะ
พอได้ป่น
พอได้ปน <laughs> แต่ของใจยาพอได้ปน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้ยัง
มีเหยื่อเหยื่อไปเหยื่อ
โอ้โห
ยังไม่ทำลายสถิติ
ปานกลาง
เคยทำไว้
สี่ตะกร้า <laughs> ยังไปไหม
อากาศไม่ดี
อากาศมันไม่ดี เย็นแหม
เดือนหน้าเดือนหน้า
เออ นี่ก็โอ
กลางคืนแห้วสองทริปแล้วกลางคืน
เช้าเย็น อืม เช้าเย็นครับเช้าเย็น พอได้ป่นเจ้าของพอได้ป่น
พอดีเดีย
ยังสนุกเหมือนเดิมครับมาทีไรก็สนุกเหมือนเดิม หมดยัง ไม่ล้วงอ่ะ โอ้ ตักได้เยอะกับเพื่อนมายกเอาเร็วๆ
ใครก็ไม่เยอะกว่า
อ่ะ คนไหนตกได้เยอะโอ้มาเอาเร็ว
โอ้ยน้ำเย็น
มันโดนเกลือเนาะ
แต่แต่ปลาไซส์สวยเนาะปลาไซแดงเนาะไซส์สวย
สวย
กินซีไม่ได้ครับมีพระเอกตัวเดียวหลงมา นี่ หัวหน้าทีมนี่
ไม่เคยพลาด
<laughs> เออนี่ก็ยังไม่เห็น เช้าไลฟ์สดไว้ นี่แหละครับผลงานนะครับ กินซีไม่ได้แต่ได้สละมาแทนนะก็โอเคอยู่ ปลากับข้าว อืม
เราเริ่มขยับไซส์ขึ้นมาแล้วอีกสักหน่อยก็นอนเท่าคนเลยตัวนี้ตัว
<laughs> ทีมหน้าไงทีมหน้าทีมนี้มันมีฝนพูดไม่ได้เลยเราเอาแต่กลางวันพอ
เออ เจ็บหน้าเดี๋ยวนอนเท่าคนเลยนะ
อ่า ความสุขเล็กๆน้อยๆครับปลาครับครับ
ไม่เอาถังเราไม่เอาปลาต้มใส่
อืม
นะถ่ายรูปแล้วก็เก็บใส่
มีน้ำแข็ง
นะครับ
ที่แตก โอ้
จบคลิปครับนะคลิปหากับข้าวของเรานี่ เป็นไงนะมือใหม่ เป็นไงบ้างถามความรู้สึกวันนี้ไม่อ้วกก็รอดนะถือว่ารอดแล้วนะ เก่งแล้วนะ
แค่สลบครับแค่สลบ
นี่ครับ ทีมงานชุดใหญ่
มาเร็ว
เจ้าของฉายาอะไรนะพอได้ป่น มาอีกแล้ว
มาวันนี้พอได้ปนปนเย็นนี้แหละ
เช้าเย็นครับเช้าเย็น
ตัวนี้น่าจะปนอร่อย
ไหนบอกจะไปทอดให้แมว อ่ะเดี๋ยวเราจะเก็บของนะครับนี่ทีมงานนะครับ ไป เอาตะกร้าอะไรของอะไรมาใส่อะ
ยกขึ้นที่ไหนล่ะเนี่ย
ใส่ตะกร้าใส่ตะกร้าเราก็ได้มั้ง